สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ ASUS ZenBook
สวัสดีครับ พบกับรายการ OverclockZone TV นะครับ วันนี้อยู่กับผมนัทมิสเตอรี่นะฮะ ผมมี Product ที่เป็น Ultrabook รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Toshiba นะครับ มาในโมเดลที่มีชื่อว่า Portégé Z930 นะฮะ นี่ครับ เรามาว่ากันที่เรื่องของการดีไซน์ แล้วก็interface รอบๆตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีโลโก้ของทาง Toshiba นะครับ ตรงนี้ก็จะสลักอยู่นะครับ โลโก้จะเป็นสีแววๆนะครับ วัสดุตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับนี่เป็นสีเทานะครับ เหมือนกับอลูมิเนียมนะฮะด้านข้างก็จะมีลวดลาย ในส่วนของ interface ด้านขวาก็จะมีพอร์ต USB 3.0 มาให้ 1 พอร์ตนะครับ แล้วก็ Kensington Lock ก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ด้านหลังมีพอร์ตมาเยอะแยะเลยนะครับ เริ่มจาก RJ45 สำหรับสายแลนนะครับ แล้วก็พอร์ต USB 2.0 2 พอร์ตนะครับ HDMI นะครับ AC in หรือสำหรับอะแดปเตอร์เสียบชาร์จไฟนะฮะ แล้วก็ตามมาด้วย VGA port นะครับ ด้านซ้ายก็จะมี Audio Jack นะครับ ก็มีมาให้ 2 ช่องเลยนะครับ ทั้งหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนนะครับ แล้วก็ช่องสำหรับ SD card นะครับ นี่นะฮะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ interface รอบตัวเครื่องนะครับสำหรับด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นช่องของลำโพงนะครับ ซ้ายขวา 2 ช่องนะฮะ แล้วก็จะมี LED บอกสถานะต่างๆของการใช้งานนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของสเปคนะครับ จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนั้น เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ปั๊บโชว์สำหรับขนาดหน้าจอของเจ้าเครื่องนี้นะครับ หน้าจอก็จะมีขนาดอยู่ที่ 13.3 นิ้วนะฮะ มี resolution อยู่ที่ 1366 x 768 นะครับ จอก็จะเป็นจอ LED backlit นะครับ นี่นะฮะ ขนาดหน้าจอนะครับ ด้านบนก็จะมีกล้อง web camera นะครับ เป็นแบบ HD นะฮะ เป็น built-in อยู่ด้านใน รวมไปถึงไมโครโฟนนะครับ ช่องเล็กๆตรงนี้ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโลโก้ของทาง Toshiba นะครับ ที่สกรีนติดอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับในส่วนของคีย์บอร์ดนะฮะ คีย์บอร์ดก็จะเป็นแบบ chiclet keyboard นะฮะ ที่มีระยะห่างระหว่างปุ่มนะครับ สามารถใช้งานได้คล่องนะครับ ลดความผิดพลาดในการพิมพ์นะฮะ ตัวหนังสือที่สกรีนก็สามารถมองเห็นได้ง่าย มีทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยนะครับ ด้านบนตรงนี้จะเป็นปุ่ม power สำหรับเปิดปิดใช้งานเครื่องนะครับ ถัดมาก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันของ Toshiba Eco Utility Mode นะฮะ นี่ครับ ก็จะเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานนะครับ หรือโหมด balance หรืออะไรก็สามารถกดแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะฮะ ไม่ต้องเข้าไป setup ในตัวเครื่องนะครับ นี่ฮะ นะครับ on off ปิดใช้งานก็เราสามารถเลือกฟังก์ชันได้เลยนะครับ ปั๊บนี่ครับ ปุ่มถัดมาตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นโหมดของการสลับจอนะครับ ตรงนี้ก็จะมีไว้สำหรับคนที่ใช้งาน ต่อจอโปรเจคเตอร์ต่างๆนะฮะนี่ก็สามารถเลือกได้ว่าจะใช้หน้าจอ Computer จอเดียว หรือเป็นแบบ duplicate หรือเป็นแบบ extend หรือเฉพาะจอโปรเจคเตอร์เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเหมาะสำหรับกลุ่มของนักธุรกิจนะครับที่ใช้เครื่อง Ultrabook ไป present งาน present ต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยให้ มีการใช้งานที่สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ Touchpad นะครับก็จะเป็น Touchpad แบบ Multi Touch นะฮะที่สามารถซูมเข้าออกได้โดยการควบคุม 2 นิ้วนะฮะนี่ นะครับ scroll bar นะครับเราก็สามารถใช้นิ้วเดียวตรงขอบของ Touchpad นะครับนี่ฮะค่อนข้างตอบสนองได้ดีเลยทีเดียวนะครับในส่วนของ Touchpad ปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวานะครับก็มีการแยกออกมาอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ ปุ่มก็ไม่แข็งมากนะครับ สามารถใช้งานได้ง่ายนะฮะ ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็น ตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับ หรือที่เรียกว่า fingerprint นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบระบบความปลอดภัยของตัวเครื่องนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีปุ่มฟังก์ชันที่สำหรับเปิดปิดการใช้งานของ Touchpad เพื่อป้องกันเวลาเราพิมพ์งานต่างๆ มือไปโดน Touchpad อาจจะเลื่อน cursor โดยอย่างไม่ได้ตั้งใจนะครับ ก็ทำให้การใช้งานสะดุดนะครับ ตรงนี้ ทำให้เราใช้งานง่ายขึ้นนะครับ มาดูในส่วนของสเปคกันบ้างนะครับนี่เราเช็คจาก CPU-Z กันเลยนะครับสำหรับในส่วนของ CPU นะครับก็จะเป็น CPU จากทาง Intel นะครับมาใน codename Ivy Bridge นะฮะเป็น Intel Core i7 3667U นะครับมีสัญญาณนาฬิกาอยู่ที่ 2.0 GHz นะครับ ในส่วนของ RAM หรือ Memory นะครับก็จะเป็น RAM แบบ DDR3 นะฮะให้มา4 GB ด้วยกันนะครับ ตรงนี้จะโชว์อยู่แค่ 3,200 กว่าเมกะไบต์นะครับหรือ3 GB นะฮะตรงนี้ก็จะถูกแชร์ไปใช้ในส่วนของกราฟิกการ์ดนะครับนี่ กราฟิกก็จะเป็น Intel HD Graphics 4000 นะครับจะเป็นกราฟิก on CPU นะครับก็จะแชร์แรมมาที่ 1,400 กว่าเมกะไบต์นะครับหรือ1 จิกนะฮะ มาดูในส่วนของฮาร์ดดิสก์กันบ้างนะครับฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ SSD นะครับหรือ Solid State Drive นะครับก็จะมีพื้นที่การเก็บข้อมูลอยู่ที่ 128 GB นะครับ ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง Ultrabook ที่น่าสนใจนะครับจากทาง Toshiba นะครับในรุ่น Portégé Z930 เครื่องนี้นะครับเรียกได้ว่าใหม่ล่าสุดออกมาเนี่ยสดๆร้อนๆเลยทีเดียวนะครับด้วยขนาดหน้าจอที่ 13.3 นิ้วนะครับมีความบางนะครับน้ำหนักเบาพกพาได้ง่ายนะครับในส่วนของ CPU ที่เป็น Core i7 ก็ค่อนข้างที่จะทำหน้าที่ได้แรงเลยทีเดียวนะครับ Core i7 ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับในส่วนของกราฟิกการ์ดนะครับก็จะเป็น กราฟิก on CPU นะครับอย่าง HD Graphics 4000 นะครับก็เรียกได้ว่าสามารถทำงานได้ ไม่มีติดขัด ต้องว่าอย่างนั้นเลยทีเดียวนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฮาร์ดดิสก์นะฮะที่เป็น SSD นะครับหรือ Solid State Drive นะครับก็อย่างที่ทราบกันดีว่า SSD เนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีในส่วนของการ เข้าถึงข้อมูลที่รวดเร็วนะครับ การดาวน์โหลดโปรแกรมต่างๆนี่ค่อนข้างที่จะเร็วเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ก็จะมีข้อสังเกตอยู่ตรงที่ว่าจะมีพื้นที่ในการเก็บข้อมูลค่อนข้างที่จะน้อยในส่วนของ SSD นี่นะฮะนี่บางคนก็ซื้อมาเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานคุ้มเลยทีเดียว Computer 1เครื่องเนี่ยโน้ตบุ๊กหรือ Ultrabook 1เครื่องเนี่ยโหลดทั้งทุกสิ่งทุกอย่างข้อมูลเก็บไว้เยอะๆเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับ ผมแนะนำนะครับควรจะมี external hard drive สักหนึ่งอันนะฮะนี่มาเก็บข้อมูลบางคนนี่จะโอ้โหหนังส่วนตัวนี้เยอะเลยแหละนะครับ ก็มีถ้าใครได้ดูเทปก่อนหน้านี้ก็จะมีผม หรือเทพบุตรรูปหล่อรีวิวในส่วนของ external hard drive ไว้หนึ่งตัวนะครับ ตัวนั้นก็น่าสนใจเลยทีเดียว ก็จะมีในส่วนของซอฟต์แวร์ต่างๆ ก็เก็บไปลองดูกันได้นะครับ แล้วก็เพิ่มยอดวิวให้ผมด้วยนะฮะ <laughs> มีคนแซวนะครับ ก็ยังไงก็ตามก็ต้องขอขอบคุณทาง Toshiba นะครับ ที่ส่งตัวนี้มาให้เราได้รีวิวให้แฟนๆชาว Overclock Zone ได้ดูกันนะครับ นะ เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ